สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสร้างตัวอักษรบนคลื่นนะครับ ตัวอักษรบนคลื่นครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ลองทำแล้วก็มาแนะนำกันเลยนะครับ ครับ ผมใช้ Photoshop cs6 นะครับ ในการแนะนำครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมจะก็จะใช้ภาพเดิมนะครับ ให้เปิดภาพตัวนี้มาเลือกที่ว่าเป็นคลื่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวนี่ polygonal นะครับ lasso tool นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการตัดเลยนะครับ ตัดกันไปเลยนะครับ สังเกตว่าให้ตัดบนยอดคลื่นนะครับ บนยอดคลื่น ถ้าตรงไหนสังเกตไม่เห็นก็เดาเอาหน่อยก็ได้นะครับตัวนี้เลือกคลื่นที่อยู่ประมาณสักเกือบกึ่งกลาง เกือบจะกึ่งกลางภาพก็ดีนะครับ สังเกตจุดตัดนะครับ ถ้าให้มาเจอจุดเดิมนะครับ ถ้าเจอจุดเดิมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาครับ เลือกที่ตัว Layer via Copy นะครับ Layer via Copy ครับ จะได้ตัวนี้ครับ หลังจากได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว text นี้เลยนะครับ ตัวอักษรนะครับ เลือกสีไว้ได้เลยนะครับ สี สีก็ให้พยายามเข้มกว่านี้นิดนึงนะ เข้มกว่าผิวน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์เลยนะครับเสร็จแล้วก็ enter นะครับ หรือไม่ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ move tool เลื่อนตัวอักษรนะครับ ให้ไว้บนบนบนก่อนก็ได้ ปรับขนาดตัวอักษรได้ตามนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือถ้าจะปรับ ลดลงก็เลื่อนลงมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ เราจะเพิ่มสี หรือว่าจะเข้มยังไงก็ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ครับ เสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้ไป ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามา ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Effect ตัวนี้นะครับ เลือก Building Option นะครับ คลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกประมาณ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรามา คลิกที่ตัว นี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เลื่อนตัวนี้ขึ้นไปข้างบนตัวอักษรนะครับ เลื่อนตัวนี้ขึ้นไปบนนี้ขอโทษนะครับ เลื่อนขึ้นไปเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวอักษรนะครับ คลิกที่ตัวนี้นะครับ ทำการตัวนี้ขึ้นมาครับ เห็นจะเห็นว่ามันจมลงไปในคลื่นแล้วนะครับ คลื่นที่เราตัดเอาไว้นะครับ ตัวนี้ ก็ดูว่าจะให้มันจมสักเท่าไหร่ก็ นี่กันไปนะครับ นี้ ครับ ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ก็ ให้เรามาคลิกที่ตัว ตัวนี้นะเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ คลิกขวานะครับ คลิกขวา คราวนี้คลิกขวา เลือก duplicate layer นะครับ duplicate เป็นการ copy นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เลื่อนตัวนี้ขึ้นไปข้างบน ครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl T นะครับ Ctrl T ครับ Ctrl T แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ค้างไว้ เลื่อนภาพลงมา ขึ้นไป อันนี้ยังไม่ต้องกังวลว่า ตัวอักษรมันจะไม่ไม่ได้กันนะครับ ยังไม่ต้องกังวลตัวนี้ ครับ จะทำอักษรให้ได้ประมาณ ให้มันได้เท่ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไป ดูตำแหน่งให้มันตรงกันก็พอนะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูตำแหน่งให้มันตรงกัน ถ้าว่ายังเล็กอยู่ก็ ปรับไปนิดนึง หรือก็ใครจะใช้ตัว ปรับด้วยตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ เอาตัว R นี่เป็นเกณฑ์นะครับตัวนี้ครับ จากนั้นก็ enter นะครับ หรือไม่ก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปให้เรามาที่ตัวนี้ครับ ตัว eraser ตัวนี้ ตัว eraser ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ ให้เลือกที่ ประมาณนี้นะครับ รูดไปเลยนะครับ ครับ นี่ถ้าว่าใครต้องการให้มันเข้มกว่านี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ step step ตัวนี้นะครับ ครับ มันก็จะเปลี่ยน ให้ตั้งแต่ที่เราทำมาเนี่ย มันก็จะ เห็นไหมครับ มันก็จะจะคืนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว เราสามารถใช้ตัว opacity เนี่ยช่วยได้หน่อยหนึ่งนะครับ ช่วยได้ ครับ อ่า ในนี้ ตัวนี้ที่มันเป็นขอบแล้วก็ ใช้ตัวนี้ลบเอา นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าตัวนี้ อันนี้ไปแล้วก็ฟื้น step ขึ้นมาใหม่นะครับ ใส่ opacity ช่วย ปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้ให้มันเหลือสักสามสิบนะครับ รูดไปใหม่ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ การทำตัวอักษรบนคลื่นนะครับ พร้อมกับวิธีการสร้างแสงเงานะครับ การสร้างแสงเงา อันนี้ก็ครับ เป็นการทำตัวอักษรบนคลื่น เดี๋ยวมี แสงเงา แบบวิธีง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราปรับจะเข้มหรือว่าจะจางมากกว่านี้ก็ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ